สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ใครนะฮะ ก็ใครไม่รู้นั่นแหละ ก็ในวันนี้นะฮะเราอยู่กันในเกม Line Let's Get Rich นะฮะหรือก็คือเกมเศรษฐีนั่นเอง ก็ ในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมจะมารีวิวนะครับผม รีวิวจี้ใหม่นั่นเองก็คือ จี้นี้เลย อนุสรณ์แห่งราชวงศ์คริสตัลนะครับผม ก็ บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเจ้าจี้นี้เนี่ยเคยออกมาแล้วเมื่อนานมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมรู้สึกว่า มันได้ยากมากนะถ้าจะไม่ผิดเนี่ย แล้วก็ในตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่เป็นคริสตัลนะครับผม แต่ตอนนี้มันมาในแบบคริสตัลแล้วทำให้ เปอร์เซ็นต์ของมันเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่ เอ๊ะ ไม่น่าจะ ดูได้มั้ง ดูก่อนไม่เสียหายนะครับ ก็ แบบคริสตัลเนี่ยจะ มีเอฟเฟกต์ก็คือเมื่อตกยังพื้นที่ของตัวเองโอกาส 80% ที่ค่าผ่านทางเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ผมคุ้นๆเหมือนว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันจะอยู่ตลอดเกมนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวลองไปดูกันในเกมเลยนะครับผม ซึ่งมันเคยออกมาแล้วครั้งหนึ่ง ไม่แน่ใจว่ามันจะมีในอัลบั้มไหม ผมว่ามันน่าจะมีนะ เพราะยังไงมันก็เป็นจี้เนาะ อยู่ไหน เอ้ย ลึกไปป่ะ ไม่น่าลึกไปมั้ง อยู่ นี่ไง อนุสาวรีย์ขออภัย อนุสรณ์แห่งราชวงศ์ไม่คิดตันนะครับผมก็ 40% เอง คือมันต่างกันมากเลยเนาะ คิดตัน 80 ไม่คิดตัน 40% โอ้ เพิ่มมา 2 เท่าเลยนะ ซึ่งมันดีมากๆเลยครับ มันโกงด้วยซ้ำอ่ะ คือ 80% ถ้าเกิดมันไม่ติดเราไปลงอีกทีมันก็ติดก็ได้ครับ 80% มันเยอะมากเลยนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันแล้วนะ จังหวะนี้เราไปลองดูพร้อมๆกันเลยครับ ตืน ก็ในโหมดที่ผมเล่นจะขอเล่นในโหมด First โหมด First Class นะฮะ ในแผนที่ไหนดีเอ่ย แผนที่เดิมนี่แหละสนุก หัดเทพนะครับผม แข่งเดียว2คน ตืนตืน รู้สึกเหมือนตังตัวเองร่อยหรอนะ <laughs> มีอยู่10,000ก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยครับสำหรับเกมเศรษฐี
สวัสดีค่ะ
แต่ก็ยังเข้ามาดู มาเอาของอ่ะนะ ก็มันแบบ ผมว่าช่วงนี้มันแปลกๆอ่ะ ไม่รู้คนอื่นจะรู้สึกเหมือนกันไหม แต่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆไปนะ สำหรับเกมเศรษฐี โอเค
เริ่มเกม
ตื น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ก็เราพบกับคุณ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
รีอานะฮะ ใช่ไหม เขาจะให้เราอ่านแบบนี้หรือเปล่า รีอานะผมขอเรียกเขาว่ารีอาแล้วกัน
ตาฉันแล้ว
โอ้ สมบัติเกรดเอส ผมเริ่มก่อนเนาะไปเลย 12
Double 12
อ๋อเราต้องลงพื้นที่ตัวเองนี่หว่า
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
สร้าง12ตรงนี้เลยโอเค
ตาฉันแล้ว
นี่ไม่ต้องกลัวครับ12อีกครั้งหนึ่ง
Double
ไม่ใช่ละ
4
ผมว่าเอฟเฟกต์มันจะติดขึ้นมาได้อะคือเราต้อง
ตาฉันแล้วพรจากพระเจ้า
เหมือนว่าเราต้องไปลงมันอีกครั้งอะประมาณว่า
5
เนี่ยเราลงไปสร้างไหมมันก็จะยังไม่ติดคือเราต้องลงไปอีกครั้งหนึ่งมันถึงจะติดประมาณนั้นครับ เนาะ
Double 6
รู้สึกเหมือนมันจะกระตุกนะถ้ากระตุกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม จุดม อย่าลงเมืองเรานะ
6
เกือบไปแล้วเอ้ยแล้วเป็นลูกเต่าใหม่ด้วยนะเพิ่งเห็นเนี่ย จะไม่เพิ่งเห็นได้ไงเพิ่งเล่นครั้งแรก
ยกพื้นที่แล้ว
ฮะ 3ไปเลย กำ
Double 4
ไม่ติด
ตาฉันแล้ว
หมวกใหม่เป็นอะไรที่ โหดมากเลยนะ
7
ตอนนั้นผมก็ยังเล่นอยู่แหละแต่ <laughs> มันได้ยากเกินไปครับมันได้ยากจริง
สร้างแลนด์มาร์ค
ๆได้ยากมากเลยครับ
5
คนธรรมดาอย่างผมเนี่ยไม่สามารถที่จะไขว่คว้าได้ นั่นแหละครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคผมจะทอยไปที่12เอ้ย
9 เสี่ยงดวง
ตื่น ก็ ดีไหม ไม่ดี
7
แล้วก็ได้ วิหารเพกาซัส
ตาฉันแล้ว
ผมขอลงเมืองตัวเองก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ นะโอเคอ๋อได้
Double
double ด้วยเยี่ยมเยี่ยม
4
นี่เห็นไหมครับ 80% คือมันง่ายมากอะครับผม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double
ซึ่งถามผมว่ามันจะ
2 ใช้การป้องกันนะ
อยู่ตลอดไหมอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ
ไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวผมจะลงไปที่วิหารเปกาซัสเฮ้ยเลย เอ้ยแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่
9
บินทันที ไม่ติดบินทันทีครับผม อะ คิดอะไรของคุณอะ
ตาฉันแล้วที่เป้าหมาย
ผมจะลงไปทับหัวเขาเลย นี่
ใช้การป้องกันนะ
ใช้นางฟ้ารออะไรล่ะครับ
ใช้การป้องกัน ยึดพื้นที่
เห็นไหมครับมันติดเดี๋ยวผมจะลองลงไปที่เดิม
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้มันเป็นคูณ 8ตรงนี้เพราะว่าตอนแรกมันคูณ4อยู่คูณไปอีก2โอ้
Double 8
126M ครับ ราคา 126M
5
คือลงทีร้องเรียกหาแม่แล้วผมบอกแม่ขอตังค์หน่อยไปจ่ายหนี้
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
<laughs> ไม่ใช่ละ เดี๋ยวผมจะลอง double 2ดูว่ามันจะติดอีกไหม
9
ติดไหม เดี๋ยวใช้นางฟ้าแล้วกันเนาะเอาไม่ใช่ สร้าง
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ไม่ใช่ใช้นางฟ้า
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
7
แล้วเขาได้เกาะไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
8
7
แม่นมากแม่นมาก ไหนดูที่ผมพาอะไรมามั่งเนี่ยอ๋อ อ่ะไม่มีอะไรดีเลย แล้ว
7
ดูความสามารถพิเศษ เพิ่มเงินแรก 30%
ตาฉันแล้ว
เฮ้อ เอฟเฟกต์มันก็ดีเกิน 12
9
อ้าว 9 จะทำไงดีเนี่ย จะทำไงด
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
ี เขามีจี้อะไรมั่งมีบินอยู่นะ 15%
Double
ของอะไรมันชื่ออะไรนะทรีเซีย
10 เย้
มียกเป็นค่าผ่านทางด้วย
9
กำ เฮ้ย เขาจะ
ตาฉันแล้ว
ทัวริซึมปะเนี่ย เดี๋ยวผมขอไป11กัน
9
กำไม่ติด เดี๋ยวดูนะ เอาไม่ติด 80% โอ้โห 80% ไม่ติด
ตาฉันแล้ว
มัน ก็นะ ไม่รู้เหมือนกัน
7
ไม่ อันนี้ผมผิดเอง ผมทอยเบาเกินไป ไม่รู้ว่าผมขอ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
โอ้ยไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี ยกตรงนี้แล้วกัน โอเค ผมไม่ขอเสี่ยง ดีกว่า
4
เฮ้ย ที่จริง กำมา โอ้โห ผมพลาดแล้ว
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
แต่นั่นแหละ
Double 12
บางทีถ้าเกิดผม ยกไอ้ตรงนี้ มันก็
ตาฉันแล้ว
อาจจะมาเอาก็ได้ เฮ้ย ผมว่าผมแพ้แน่เลย
6
เล่นโง่ๆ เย่เย่เอ้ย แล้ว 80% ไม่ติดอีกแล้ว เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย
11
80% เลยนะครับ 80% เลยนะ
ตาฉันแล้ว
คือไม่ติด คืออะไรอ่ะ โอ้โห แย่แล้วครับ แย่แย่
Double 10
ดูว่ามันจะติดอีกไหม
ตาฉันแล้ว
แล้วมันติดที่เมืองเดิมครับ แล้วมันคูณ2เพิ่มเรื่อยๆเลยนะ เฮ้ยดีอ่ะ
Double 12
เฮ้ย เมื่อกี้เราทอย11นะ
ตาฉันแล้ว
นี่ครับติดรัวๆ ติดรัวๆกันเลยทีเดียว โอ้ย
7
ปัญหาแล้วครับ ปัญหา ปัญหา
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ ไม่ไหว
9
นั่นไงโดนไปแล้วครับ คูณ2 16M ต้องใช้การนางฟ้าแล้ว
ตาฉันแล้ว
12 ไม่ติดครับแต่เกมนี้ติดดีเหมือนกันนะคุกกี้
6 ไม่นะ
แล้วจอกก็มาครับจังหวะนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
บินทันทีไหม ไม่ แต่ก็รอดแล้วแหละ ไม่โดนตัวที่ซึมแล้ว โอเค นะครับผม ถือว่าตอบโจทย์ตอบ
11 เสี่ยงดวง
ฮะ
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมจะลงไปที่เกาะก่อนเพื่อความชัวร์นะ เพื่อความชัวร์
7
แล้วก็
ตาฉันแล้ว
ทำไงต่อ 12 ไปดิ ไม่มีอะไรทำก็ต้อง 12 ไปก่อนครับ
12
คิดอะไรไม่ได้ก็ 12 ไว้ก่อน
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวผมจะลง 3 อีกทีนะ โจ๊ะ
4
ผมผิดเองผมผิดเอง
ไม่นะแล้ว
7 7 แล้วกัน 7 7 โอเค
7
7 80% นี่ เฮ้ย มันดีมากเลยนะครับ แต่เมื่อกี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน 2 รอบ
4
ไม่ติดตั้ง2รอบ เฮ้ย มันดีจริงๆนะ คือมันเพิ่มเรื่อยๆอ่ะ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นเหมือนกันว่าตรงนี้คูณเท่าไหร่
6
เฮ้ย คูณ32 เห็นแวบๆ คูณ32อ่ะ โคตรเยอะ อ่ะ อ๋อ เมื่อกี้ดูดไม่ถึงผมตกใจ
7
รู้สึก
ตาฉันแล้ว
ผมมีไหม ไอ้ดูดเพื่อนเนี่ย คุณมีนะ อ๋อ สงสัยไม่ได้อยู่ในไอ้พวกนี้ 3 ตื้นโอ้
3
ไม่ติดคุกกี้ก็ถอยได้นะ 3 และเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ามันสูงสุดได้ที่คูณเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลงไปที่เดิมที่คูณ32 เนาะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
จะได้รู้ๆกันโอเคลงไปเลย ติดนะฮะ เฮ้ย คูณ64ก็ได้เหรอวะ เฮ้ย โคตรโหด
ได้พรจากพระเจ้า
โคตรโกงเนี่ย เฮ้ยดีอ่ะ
4
เฮ้ยมันโกงจริงๆนะ เดี๋ยวมันจะต้องยกไอ้การ์ดดวงแน่เลยผมว่า
ตาฉันแล้ว
ยังไงผมก็ต้องโดนอยู่แล้วอะ พุ่งทะยานให้เหมือนใจของฉันเลย นี่
12
ไม่หวาดกลัวครับ ไม่หวาดกลัว <laughs> ไม่หวาดกลัวด้วยนะ
ไม่นะแล้ว
ได้ได้ นายทำอย่างนี้ใช่ไหม
7
นายทำอย่างนี้ใช่ไหม เราจะต้องแก้แค้นครับผม จังหวะนี้ไม่มีอะไรมากต้องแก้แค้นครับ เยี่ยมเพื่อนเยี่ยม เยี่ยมมาก แล้วเดี๋ยวผมจะไปลงที่รูปปั้นเนาะ
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
ไปแก้เผ็ดมัน
เลือกพื้นที่ที่ต้องการยก
บังอาจนักใช่ไหม ยกเกาะเลย เอาสิ เอาสิ
8
นั่นไงโดนแล้วครับ 11M จุก จุกเลย ชนทีนี่จุกเลย
ตาฉันแล้ว
ไปไหนดี ไป8นะ ไม่มีที่ไหนก็ไป8ก่อน
11
เอ้า
ไม่นะ
อ๋อไม่ครับ ขออภัย
4
มันตันที่32เนาะ มันตันที่ ขออภัย มันตันที่คูณ32ครับเนี่ยผมเห็นละ
ตาฉันแล้ว
มันไม่64ให้ เหลือ
8
8ติดอีกไหมเอ่ย ไม่ติดครับ ก็ ยอมกันได้ครับ ยอมกันได้
10
ครับผม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เคยกลัว
11
11ถอยไปสักไกลเลย
เสี่ยงดวง
อ้าว โดนอีกแล้วครับผม คูณ3
ไม่นะ
โอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เอาไม่ครับ มันเมื่อกี้มันคูณ64แล้ว
6
แต่คือว่า ผมอะโดนแย่งไอพรแห่ง ไอเนี่ย พรแห่งเทพเจ้าไป
ตาฉันแล้ว
มันก็เลยเหลือเป็น คูณ 32เนาะ
6 ไม่นะ
คูณ 64ได้ครับ บินทันที ไม่ติดอีก ไม่อยากจบเกมเร็วๆเลย
6
เอาไงดีอ่ะ
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
จบเกมเร็วดีกว่างั้น
ไม่นะ
บินนาน เหมือนรู้ ว่าเราต้องการอะไร
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็บินทันที 33% ไม่ติดอีกครับผม
10
เขาจะลงมากันแต่ผมสร้างแลนด์มาร์กไว้แล้ว
เจ๋งตาฉันแล้วเป้าหมาย
โอเค มาจบเกมกัน ตืดน โอเค ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ นี่แหละครับ ความสามารถของอนุสรณ์ แห่งราชวงศ์นะฮะ
มาเลยมาเลย
ก็สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ คือมัน เมื่อเราลง เนี่ย เมื่อเราลงที่เมืองของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นแลนด์มาร์คหรือไม่แลนด์มาร์คนะ หรืออาจจะเป็นเกาะ ผมก็ว่ามันก็เพิ่มนะครับผมว่า นั่นแหละครับ มันก็จะมีโอกาส 80% ที่ค่าผ่านทางจะเพิ่มเป็น2เท่า จนจบเกมนะครับ และสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะไปตันที่ที่ไหนนะฮะ แต่ คูณ 64 มันก็เกินพอแล้วนะครับ คือ 500M คูณครับ 500M มันไม่ใช่น้อยๆนะ ก็นั่นแหละครับ เป็นจี้ที่ดีเลยนะ ก็ถ้าใครมีจี้หรือมีเพชรหรือมีอะไรที่ แบบตุนๆไว้ก็เอามาใช้กันนะครับ เพราะว่ามันคุ้มมากจริงๆ ได้ 300 เพชรด้วย ถ้าอัพเป็น S ได้ 100 เพชร อัพเป็น S บวกได้ 200 เพชรนะฮะ ก็ เงินที่เสียไปสำหรับการอัพนะครับผมอัพจนบวก7เนี่ยผมเสียไปประมาณ 700,000 นะฮะ 700,000 นี่คือเอาง่ายๆประมาณ 600,000 นะฮะ 600,000 นี่ผมตีบวกแตกไป 3-4 ครั้งนี่แหละครับผมก็ นั่นแหละครับ คุ้มจริงๆครับสำหรับ อนุสรณ์แห่งราชวงศ์คริสตัลเนี่ยก็ ลองไปหากันดูนะครับ มันหาง่ายมากจริงๆนะครับ ก็ผมบวกมาตั้งแต่ A เลย สำหรับวันนี้นะฮะก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย